ปิดถาวรแล้ว งดจ่ายกระแสไฟฟ้า หก ตู้คอนเทนเนอร์ รีสอร์ทหรู ยอดเขาแสมสาร จากกรณีรีสอร์ทหรู Star Oversea ได้เปิดให้บริการในลักษณะตู้คอนเทนเนอร์ ตั้งหันหน้าออกทะเล บริเวณหน้าผาเขาแสมสารหลวงพ่อดำ ตำบลแสมสาร อำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรี โดยโฆษณาผ่านสื่อโซเชียล เชิญชวนให้นักท่องเที่ยวเข้ามาพักผ่อน ตั้งแต่วันที่ แปด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา จนเกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนัก ถึงการก่อสร้างและเปิดให้บริการว่าถูกต้องตามกฎหมายหรือไม่ เนื่องจากตั้งอยู่บนพื้นที่ราชพัสดุ และเป็นพื้นที่ดูแลของกองทัพเรือ ก่อนที่พลเรือเอกเชิงชาย ชมเชิงแพทย์ ผู้บัญชาการทหารเรือ ได้สั่งการให้พลเรือโทสุทิน หลายเจริญ ผู้บัญชาการฐานทัพเรือสัตหีบ พร้อมกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจและองค์การบริหารส่วนตำบลแสมสาร เข้าตรวจสอบ และให้หยุดการประกอบธุรกิจ และให้มีการรื้อถอนสิ่งปลูกสร้างต่างๆ ในโอกาสต่อไปนั้น ล่าสุดมีการร้องเรียนทางสื่อโซเชียลว่า รีสอร์ทหรูดังกล่าว ยังมีการลักลอบเปิดให้บริการอยู่ จึงได้มอบหมายให้เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเข้าตรวจสอบ และขอให้งดใช้กระแสไฟฟ้าภายใน หก ตู้คอนเทนเนอร์ โดยผู้ดูแลรีสอร์ทยืนยันว่าได้หยุดให้บริการแล้ว และเพื่อป้องกันข้อครหาและการวิพากษ์วิจารณ์ต่างๆ ที่ทำให้กองทัพเรือเกิดความเสียหาย ทางผู้ดูแลรีสอร์ทได้อนุญาตให้ตัดกระแสไฟฟ้าภายใน หก ตู้คอนเทนเนอร์ และงดให้บริการอย่างถาวรแล้ว เพื่อความสบายใจของทุกฝ่าย นิราชทิพย์ศรี นันทพลทิพย์ศรี ภาพข่าว สุกัญวลีสุวรรณรายงาน